ทาน บทที่2ทานแบ่งออกเป็น4ประเภท ทานจัดแบ่งออกเป็น4ประเภท โดยแต่ละประเภทนั้นมีความแตกต่างกัน จากครั้งที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของทานไปแล้วว่าเป็นอย่างไร บทนี้เราจะมาเจาะลึกถึงทานทั้ง4ประเภท เพื่อให้เข้าใจได้อย่างละเอียดยิ่งขึ้น เริ่มต้นที่ประเภทที่1อามิสทาน หรือบางคนก็เรียกว่าอามิส ซึ่งแปลว่าสิ่งของวัตถุเครื่องล่อใจ หรือแปลว่าเหยื่อก็ได้ ซึ่งฟังแล้วดูแปลกประหลาด อามิสนี้หมายถึงของที่จะกินทางตา ทางหู ทางลิ้น และทางกาย อามิสทานคือการให้วัตถุทาน10อย่าง มีข้าว น้ำ ผ้า ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้อย่างเช่นสบู่ ที่นอน ที่พัก เครื่องประทีปหรือของที่มีแสงสว่าง รวมไปถึงการให้ปัจจัย4อันได้แก่อาหาร ที่อยู่ เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค สิ่งเหล่านี้จัดว่าเป็นอามิสทานเช่นกัน โดยวัตถุทาน10อย่างนี้มีผลและอานิสงส์มาก เป็นการให้วัตถุสิ่งของ เป็นวัตถุที่มีประโยชน์ต่อผู้รับ ไม่มีโทษ ไม่มีพิษภัยแก่ผู้รับ อามิสทานเป็นทานที่มักเห็นผู้คนทำได้บ่อยในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการให้เงินกับผู้ที่เดือดร้อน การใส่บาตร การถวายสังฆทาน การแจกอาหาร การร่วมกันสร้างวัด หรือสร้างสิ่งต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นต้น การให้ทานแบบอามิสทานนี้นะครับ ยังแบ่งได้ตามคุณภาพของสิ่งที่เราจะให้เนี่ยได้เป็น3อย่างด้วยกัน ดังนี้นะครับ อย่างที่1 ทาสทาน คือการให้ของที่ด้อยกว่าของตนเองใช้ อันนี้จะได้บุญน้อย อธิบายคือ การที่เราให้สิ่งของอะไรก็ตาม ที่แย่กว่าของที่เราใช้อยู่ นั่นหมายความว่าบุคคลนั้นมีจิตของการรู้จักให้ แต่ยังมีความโลภในจิตใจพอสมควร ตัวอย่างเช่น ในชีวิตประจำวันของเรา เราใช้สบู่ที่มีราคาแพง มีกลิ่นหอม แต่เวลาเราถวายให้กับพระเนี่ย เรากลับให้ด้วยสบู่ที่มีราคาถูกกว่า ก้อนเล็กกว่าเป็นต้น อย่างนี้คือทาสทาน เป็นการให้ของที่ด้อยกว่าของที่ตัวเองใช้ อย่างที่สอง สหายทาน คือการให้ของที่เหมือนกับที่ตัวเองใช้ อันนี้ก็จะได้รับบุญที่มากขึ้นกว่าแบบแรก บุคคลเหล่านี้มีจิตใจที่รู้จักให้ และมีความโลภในจิตใจที่น้อยกว่าแบบแรก เป็นผู้ฝึกที่เข้าใจและเข้าถึงการให้ทาน และตัดกิเลสของความโลภได้ในระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ในชีวิตประจำวันของเราใช้สบู่แพง มีกลิ่นหอม เมื่อให้ทาน ก็ให้สบู่แบบเดียวกันเสมือนกับที่ตัวเองใช้ 3. สามีทาน เป็นการให้ของที่ดีกว่าที่ตนเองใช้ อันนี้จะได้ผลมากที่สุด อธิบายคือ บุคคลเหล่านี้ได้เข้าใจถึงการให้ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ย่อมมีบุญและอานิสงส์มากกว่าสองแบบแรก เพราะเป็นผู้รู้จักเสียสละ รู้จักนึกถึงผู้อื่นมากกว่าตัวเอง แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่ตัดกิเลสเรื่องความโลภได้ในระดับที่สูงกว่าสองแบบแรก สละซึ่งความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากจิตใจตนเองได้ในระดับที่สูงขึ้น หากทำได้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ จะมีความสุขที่เห็นผู้อื่นได้รับความสุขจากวัตถุดีๆที่ได้ให้ไป โดยไม่เสียดายหรือไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ นั่นหมายความว่าเราได้ตัดกิเลสความโลภได้ในระดับหนึ่งทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น เวลาตักบาตรพระก็จะคดข้าวปากหม้อซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่ดีที่สุดเอาไว้ถวายพระก่อน หรือเวลาเลี้ยงพระภิกษุสามเณรก็จะตกแต่งข้าวปลาอาหารอย่างประณีตบรรจงกว่าที่ตนเองรับประทาน หรือเวลาที่จะให้ของแก่ผู้ใด ไม่ว่าผู้นั้นจะมีฐานะเสมอหรือด้อยกว่าตัวเองก็ตาม ก็จะเลือกของที่ดีที่สุดเพื่อมอบให้โดยไม่มีความตระหนี่ ผู้ใดที่สามารถชนะความตระหนี่ คือไม่ให้ความตระหนี่และความโลภเข้าครอบงำจิตใจได้ รวมถึงหมั่นกระทำสามีทานเป็นประจำ จนกลายเป็นนิสัยมีคุณธรรมนี้ติดตัว โบราณอาจารย์กล่าวว่า จะเรียกบุคคลเหล่านี้ว่า ทานบดี ซึ่งแปลได้ว่าผู้เป็นใหญ่ในทาน หรือคือผู้ที่มีจิตใจที่ไม่ถูกความตระหนี่หรือความโลภเข้าครอบงำ เป็นใหญ่เหนือความตระหนี่ ไม่เป็นทาสของความโลภนั่นเอง อามิสทาน แบ่งตามเจตนาของผู้ให้ได้เป็นสองประเภทคือ 1. ปาติบุคลิกทาน คือทานที่ให้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และ 2. สังฆทาน คือทานที่ให้แก่หมู่คณะไม่เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด ซึ่งโดยบทที่ 3 เดี๋ยวผมจะมาขยายความใน2หัวข้อนี้ให้ได้ฟังกันนะครับ มาที่ประเภทที่ 2 อภัยทาน คือการที่เรารู้จักให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน รวมทั้งปล่อยวางความโกรธทั้งหมดออกไปจากจิตใจ เลิกพยาบาท และรู้จักให้อภัย อภัยทานนี้เป็นคุณแก่ผู้ให้ยิ่งกว่าผู้รับ เป็นการฝึกความเมตตาในจิตใจ ยิ่งทำได้มาก จิตใจของบุคคลผู้นั้นก็จะยิ่งมีความเมตตามาก และสามารถปล่อยวางความโกรธได้มาก เมื่อไม่มีความโกรธ มีแต่ความเมตตา จิตใจของบุคคลผู้นั้นก็จะอยู่ในสภาวะของความสุขของการเป็นผู้ให้อภัย เพราะจิตใจของบุคคลที่ไม่มีความโกรธหรือมีน้อย ย่อมเป็นบุคคลที่มีจิตใจที่ผ่องใส ไม่คิดร้ายผู้อื่น และพร้อมที่จะให้อภัยผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่เก็บเอาอารมณ์ ความโกรธต่างๆ มาเป็นความทุกข์ในจิตใจ เพราะตัวโทสะหรือความโกรธนี้ เป็นกิเลสตัวร้ายตัวหนึ่งที่ทำให้คนขาดสติ อภัยทานแปลได้ตรงตัวคืออภัย คือความไม่ถือโทษ ส่วนทานก็คือการให้การเสียสละ ดังนั้นจึงแปลได้ว่าการให้อภัย การให้ความไม่มีภัย หรือการให้ความไม่น่ากลัวนั่นเอง บุคคลใดที่สามารถฝึกจิตของตัวเอง ให้เกิดการอภัยได้มากเท่าไหร่ จิตของบุคคลเหล่านั้นก็ย่อมห่างไกลจากความทุกข์ที่เกิดจากความโกรธ ความอาฆาต การไม่รู้จักให้อภัยได้มากเท่านั้น ลองคิดดูว่าเวลาเราโกรธเป็นอย่างไร เป็นช่วงที่เราขาดสติ ทำอะไรไปก็เอาแต่ความสะใจ หรือความรู้สึกของตัวเองโดยที่ไม่คำนึงถึงเรื่องอื่นๆ จนบางครั้งอาจทำให้เรื่องราวบานปลายใหญ่โตได้ หลายๆ ครั้งก็จะมาเสียใจภายหลังเมื่อมีสติกลับมาแล้ว หรือบางครั้งก็มีความโกรธนั้นติดตัวไปตลอดชีวิตจนกลายเป็นปมของความทุกข์ในจิตใจตลอดไป เพราะความไม่รู้จักให้อภัย หากพูดในทางธรรม การที่เราอาฆาตผู้อื่นมากๆ และวางไม่ได้ ก็เป็นการผูกผลกรรมอาจจนถึงขั้นกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรในชาติต่อๆไป จนไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นเลยก็เป็นได้ อภัยทานนี้เป็นประโยชน์แก่ผู้ให้มากกว่าผู้รับ ยกตัวอย่างเช่น หากเรารู้จักที่จะให้อภัย รู้จักที่จะยกโทษให้กับใครสักคนหนึ่ง คนที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือตัวของเราเอง เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้จักให้อภัยผู้อื่น คนที่มีความสุขคนแรกก็คือตัวเรา คนที่จะไม่มีทุกข์ก็คือตัวเรา ส่วนคนที่เราอภัยให้นั้น เขาจะได้รับผลประโยชน์หรือไม่ได้รับผลประโยชน์ ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ เพราะเขาอาจจะยังจมอยู่ในความทุกข์อยู่ทั้งๆที่เราหลุดจากความโกรธนั้นไปแล้วก็เป็นได้ ดังนั้นอภัยทานจัดได้ว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะเป็นการตัดกรรมต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากความโกรธนี้ก็เป็นได้ ประเภทที่ 3 วิทยาทาน คือการให้ความรู้เป็นทาน คอยให้คำแนะนำสั่งสอนที่ดี สิ่งที่มีประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ให้องค์วิชาความรู้ต่างๆ ที่สามารถนำไปประกอบวิชาอาชีพได้ ยกตัวอย่างเช่น ตัวเรามีความรู้ในเรื่องของสูตรอาหาร ที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ก็สามารถนำมาเผยแพร่ให้กับผู้คนสามารถนำวิชาเหล่านี้ไปสร้างรายได้ให้กับตัวเอง อย่างเช่นทำอาหารหรือขนมเป็นต้น อีกหนึ่งตัวอย่าง หากเป็นครูอาจารย์ ก็เปิดสอนพิเศษให้กับนักเรียนหลังเลิกเรียนได้ฟรี เพื่อให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นวิทยาทานทั้งสิ้น ประเภทที่ 4 ธรรมทาน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมทานถือเป็นทานที่ชนะทานทั้งปวง เพราะถือเป็นการให้ปัญญา ศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาที่สอนให้คนเกิดปัญญา รู้ดีรู้ชั่ว จนพ้นจากความทุกข์ ถือเป็นอริยทรัพย์ หรือทรัพย์ที่ประเสริฐ ซึ่งเราสามารถจัดทำหนังสือธรรมะ เพื่อแจกจ่ายให้เป็นปัญญาก็ได้ ใครที่มีโอกาสที่ได้อ่านก็จะเกิดปัญญา พ้นจากความทุกข์ หรือหากใครที่มีโอกาสได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมบ่อยๆ เมื่อมีโอกาสเจอคนที่เกิดความทุกข์ และกำลังต้องการรับคำแนะนำ เราก็สามารถที่จะแนะนำเขาได้ โดยเราสามารถที่จะเอาธรรมะที่เราได้เคยเรียนรู้เนี่ยมาบอกต่อมาแนะนำต่อ ซึ่งก็จะทำให้เกิดประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ แต่สิ่งที่เราจะต้องควรระวังในการมอบธรรมะให้กับผู้อื่นนั้น คืออย่างแรกก็คือต้องดูว่าผู้รับเนี่ยเขาเปิดใจที่จะรับสิ่งที่จะให้เขาหรือเปล่า อย่างที่สองเป็นสิ่งที่คนที่จะสอนธรรมะจะต้องพึงระวังอย่างมาก ก็คือการสอนผิด หรือที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่ได้รับธรรมะผิดๆนำไปปฏิบัติสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องของธรรมะเนี่ยไปเลยก็ได้ ซึ่งจะกลายเป็นวิบากกรรมที่เราไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องศึกษาให้ถ่องแท้ก่อน และอย่างสุดท้ายให้ต่อเมื่อผู้รับเต็มใจที่จะรับ เพราะถ้าผู้รับยังไม่พร้อมที่จะรับธรรมะที่เราจะให้ ถึงเราพูดไปเขาก็คงไม่รับฟัง หรือเรามอบหนังสือธรรมะดีๆสักเล่มให้กับเขา ถ้าหากเขายังไม่พร้อมที่จะอ่าน หนังสือธรรมะนั้นก็จะเป็นเพียงหนังสือที่เพิ่มขึ้นหนึ่งเล่มในชั้นวางหนังสือเพียงเท่านั้น ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรต่อตัวเขาทั้งสิ้น แต่เมื่อใดที่เขาเกิดความทุกข์ แล้วเขาเข้ามาปรึกษาและต้องการความช่วยเหลือ เราค่อยมอบธรรมะดีๆให้กับเขา เพื่อไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และพ้นจากความทุกข์จะดีกว่า คราวนี้ผมอยากจะมาสรุปนะครับในเรื่องของทานทั้ง4ประเภท ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนอกเหนือจากการสร้างบุญสร้างกุศล หากลองพิจารณาดูดีๆแล้วนะครับทานก็คือตัวที่ใช้ฝึกจิตใจของตัวเองเนี่ย ให้ค่อยๆห่างไกลจากกิเลส ฝึกความเมตตาภายในจิตใจเพราะการที่เราเนี่ยสามารถขจัดกิเลสในจิตใจของตัวเองได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้จิตใจของเราเนี่ยผ่องใสมากขึ้นเท่านั้นและห่างไกลจากทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างอมิสทานเนี่ย ถ้าหากเรารู้จักทำเป็นประจำ ก็จะลดความตระหนี่รวมถึงความโลภในจิตใจลงอภัยทานหากรู้จักทำเป็นประจำก็จะลดความโกรธและความอาฆาตในจิตใจลง วิทยาทานหากรู้จักทำเป็นประจำ ก็จะเพิ่มความเมตตาเป็นผู้ที่รู้จักให้ ลดความยึดมั่นถือมั่นในจิตใจลง ธรรมทานหากรู้จักทำเป็นประจำ ก็จะเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส อยากเห็นผู้อื่นพ้นจากความทุกข์เป็นผู้ให้ปัญญากับผู้อื่นรู้ดีรู้ชั่วเดินตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาลดซึ่งกิเลสตัณหาในจิตใจลง จากที่ผมได้กล่าวมาจะเห็นว่าการทำทานเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นเพียงการสร้างบุญสร้างกุศลแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นสิ่งที่ค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ และยังเป็นสิ่งที่เปิดใจให้กับมนุษย์คอยนำเอาความเมตตาของตัวเองมาเผื่อแผ่ช่วยเหลือชีวิตผู้อื่น ไม่เพียงเท่านี้ ทานยังเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจของผู้กระทำให้ขจัดกิเลสต่างๆออกไปจากจิตใจได้เป็นอย่างดีผมจึงอยากขอฝากความคิดในเรื่องนี้เอาไว้เพื่อให้ผู้ฟังได้เห็นข้อดีเหล่านี้ที่หลายคนอาจจะมองข้ามเพราะการที่เราฝึกขจัดกิเลสในใจตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่ดีที่ควรนำมาปฏิบัติ เราไม่ควรหลงไปกับการทำทานที่หวังผลเพราะนั่นไม่ใช่หลักของการทำทาน การทำอะไรเพื่อหวังผลสิ่งใดก็ตามไม่ใช่การทำทานแต่หากเป็นการแลกเปลี่ยน และเมื่อใดที่เราทำทานเพื่อหวังผลเมื่อนั้นเราจะไม่เข้าใจถึงแก่นแท้ของการทำทานที่แท้จริงที่กำลังซ่อนตัวอยู่อย่างน่าเสียดาย